ท่านผู้มาทำหน้าที่ปกป้องราชอาณาจักรไทยครับ วันนี้เรามาชุมนุมเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วครับ 44 วิธีจำง่ายๆนะครับ ตั้งแต่ 25 มกราคมจนถึงสิ้นเดือนกุมภาเข้าไป 35 วัน พอวันที่ 1 แล้วก็บวก 1 บวก 2 ไปเรื่อยวันนี้วันที่ 9 บวก 9 ก็กลายเป็น 44 ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ผมไม่ต้องถอด ไม่ได้ วันนี้ผมพาหัวหน้าแกนนำมาด้วยนะครับ พี่น้องคงจำได้นะครับ ตอนที่เราชุมนุมอยู่ 193 วันน่ะพอเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง พิธีกรก็จะบอกว่าต่อไปนี้ถึงเวลาที่พวกเรารอคอยขอเชิญพบแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้แล้วว่าแล้วหัวหน้าเขาเดินนำเลยใช่ไหมคนนี้ <laughs> ก็เลยขอเข้ามาขึ้นเวทีอีกสักทีหนึ่ง บอลเหมือนเดิมนะ ปู่ย่าตายายมาทำอะไรกันเนี่ย
มาทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดินและมาทำบุญครับ
มาทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดินและมาทำบุญเพื่อย้ำเพื่อเตือนอยู่เสมอๆว่าพี่น้องตัดสินใจถูกแล้วเมื่อสามารถจะมาร่วมชุมนุมได้ก็มาทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดินและมาทำบุญ แล้วว่าไงเนี่ย ดูที่ปู่ย่าตายายเนี่ยฝนก็ตกนะแล้วบางทีก็ตากแดดด้วย เหนื่อยเมื่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้
เหนื่อยแล้วก็ไม่เหนื่อย เมื่อยแล้วก็ไม่เมื่อย เราไล่ไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย
เห็นไหมฮะ เด็กยังรู้เลยว่าต้องไล่ไล่อะไรครับไล่ใคร ไล่รัฐบาลใช่เปล่า เด็กยังออกมาช่วยไล่ด้วยอีกคนหนึ่งเลยนะครับ แล้วเป็นยังไงเนี่ย ชุมนุมมาเป็นวันที่ 44 แล้วโอ้ชุมนุมมายาวเหลือเกิน เขายาวกันทำไมเนี่ย
ยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไป ไขความจริง
ยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงใครก็ตามที่รู้สึกอึดอัดเหลือเกินอยากจะไปทำโน่นทำนี่ฟังหลานบอลมันนะครับยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงที่จริงขาดไปช่วงนึงคือออกมาให้มากๆหมดๆเพราะการไขความจริงใช่ไหมนายกไปที่ไหนก็ถูกเขาด่าเขาไล่เรื่อยไปใช่เปล่า นี่คือบทบาทของการยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงออกมาให้มากๆหมดๆร้องเพลงสั้นๆหน่อยสักเพลงได้ไหมผู้ชนะ10 ทิศนะก็แม่เขาสอนเอาไว้เนี่ยอ้าว พร้อมไหมยัง เจ็บใจเจ็บใจ
เจ็บใจคนไทยโดนรังแก ข้ากระเพราเมืองกะแม ให้มันรอดได้ผู้ชนะ10 ทิศ ผู้ชนะ10 ทิศ
เอาแม่หนูบอลแปลงเพลงนี้ยืนให้พี่น้องดูหน่อยนี่คนมันแปลงเพลงผู้ชนะ10 ทิศครับ ไปได้มาก็ได้ ที่จริง มีเรื่องเล็กๆนะผมเคยเล่าในบางที่แล้วนะครับว่าวันหนึ่งเขามีวงดนตรีที่บ้านพระอาทิตย์นะครับแล้วทนายสุวัฒน์ก็ขึ้นไปร้องเพลงผู้ชนะ10 ทิศพอร้องเพลงจบไม่รู้หายไปไหนผมรีบไปฉวยไมโครโฟนพ่อยกแม่ยกดีใจอย่านึกว่าผมจะร้องเพลงผมบอกผมร้องไม่ได้แล้ว ผมบอกว่าทนายสุวัฒน์ร้องผิดแล้วคุณร้องไงเนี่ยผู้ชนะ10 ทิศ ทนายสุวัฒน์เขาร้องว่าเจ็บใจคนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปรให้มันวอดวายบอกร้องผิดร้องผิดขึ้นมาร้องใหม่แล้วผมก็บอกให้แกแก้เป็นอย่างนี้นะเจ็บใจคนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองขแมให้มันวอดวาย ให้มันตรงกับสถานการณ์หน่อยใช่ไหมฮะ โอ้ยแล้วคุณมณีรัตน์เนี่ย แปลงเพลงได้ดีกว่าเราอีกแทนที่จะเจ็บใจคนรักโดนรังแกก็แปลงเป็นว่าเจ็บใจคนไทยโดนรังแกนี่แหละครับคือที่มาของเพลงผู้ชนะ10 ทิศที่หนูวังก็ร้องไป พี่น้องคงได้ยินได้ฟังแล้วนะครับว่าพวกเราทุกคนนี้เป็นห่วงคุณวีระและคุณราตรี ที่จริงรัฐบาลน่าจะช่วยได้ตั้งแต่วันแรก ที่ถูกจับคือวันที่ 29 ธันวาคมแล้วใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะนายกรู้เป็นคนแรกๆใช่หรือไม่ว่าคนไทยถูก7 คนถูกจับ ตำรวจตระเวนชายแดนเราก็อยู่ที่นั่นทหารเราก็อยู่ที่นั่น ทำไมไม่สั่งให้ตำรวจและทหารนั้นน่ะ ไปข่มขู่ทหารเขมรชิงตัว7 คนไทยออกมาให้ได้ทำไมไม่ทำ เขมรใช้เวลาตั้งหลายชั่วโมงนะครับหลังจากที่จับคนไทยไปแล้วกว่าจะพาไปที่กรุงพนมเปญแล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะใช้พลังกดดันได้ทุกอย่างก็ไม่ทำ ในท้ายที่สุดเมื่อเรื่องมันเลวร้ายลงมาเรื่อยๆจนถึงขณะนี้พี่น้องคงทราบแล้วนะครับว่ายังไงยังไงก็ตามขอให้เอาคุณวีระและ คุณราตรีออกมาก่อนก็แล้วกันนะแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งถูกต้องไหมครับ คณะกรรมการป้องกันราชอาณาจักรไทยก็เลย มีข้อแนะนำนิดนึง และผมเองนะครับเป็นผู้โทรศัพท์พูดกับคุณปรีชาสมความคิดน้องชายคุณวีระว่า ทำพนาทำตามที่คุณอนุรักษ์เลขานุการ ของแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองของศาลฎีกาที่ท่านได้เขียนคำแนะนำไว้ในวันนี้ซึ่งพวกเราพูดกันหลายครั้งแล้วสั้นๆย่อๆก็คือได้มีการลงนามในสนธิสัญญาระหว่างประเทศว่า เมื่อ คนอีกชาติหนึ่งถูกจับ ในประเทศเอาไปขังในประเทศหนึ่งก็สามารถจะโอนกลับมายังประเทศที่เป็น บ้านเกิดของผู้ที่ต้องโทษได้นะครับคือแทนที่จะ ถูกตัดสินแล้วก็จำคุกอยู่ที่เขมรก็ให้มา ถูกลงโทษในประเทศไทยถ้าทำอย่างนี้ได้ก็ยังดีกว่าใช่ไหมครับดีกว่าที่จะไปติดคุกเขมรหัวโตเลยนะฮะ ผมบอกกับคุณปรีชาไปวันนี้นะครับบอกว่าทำเถอะนะ ทำตามที่คุณอนุรักษ์ได้เขียนคำแนะนำไว้คือมีหนังสือถึงกระทรวงการต่างประเทศให้ รัฐบาลไทยนั้นติดต่อไปยังรัฐบาลเขมร ขอให้ทำตามสนธิสัญญาโอนผู้ต้องโทษมารับโทษในประเทศไทยก็ยังดีกว่าใช่ไหมครับ อย่าไปเชื่ออย่าไปฟังนายก เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณแม่คุณวีระไปพบนายกนายกก็พูดคำเดิมซึ่งพูดซ้ำไม่รู้กี่ร้อยครั้งแล้วใช่ไหมฮะ จะช่วยอย่างเต็มที่จะช่วยอย่างเต็มที่ที่จริงแล้วช่วยอย่างเต็มทีอะสิ นี่เป็นเรื่องที่เราหนักใจนะครับ พี่น้องวันนี้ท่านที่ชุมนุมอยู่ที่นี่คงจะแปลกใจนิดนึงนะครับว่ารายการของคุณยุทธยงมีรายการเรื่องปุ๋ย <laughs> ปุ๋ย NCSTV ตราขวัญดินเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ ผมเนี่ยไปยุ่งไปหมดเขาทุกเรื่องนะครับแม้กระทั่งเรื่องปุ๋ยก็ไปยุ่งเขาด้วย <laughs> จนกระทั่ง ภรรยาผมคุณศิริลักษณ์บอกว่า ผมเนี่ยชอบทำตัวอย่างนี้เรื่อย เรื่องอะไรๆก็ผม ที่จริงเขาหนักกว่านี้ใช่ไหม <laughs> ที่เขาเขียน ไว้ท้ายรถนะครับ ผมยุ่งเรื่องเกษตรอินทรีย์มานานแล้วเป็นเวลาเกือบ20 ปีนะครับเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมีเลยไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าหรือปุ๋ย เราก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ต่อมาคุณศิริรักษ์ก็ บอกผมเพราะว่าผมเคยเป็นประธานคณะกรรมการ ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์แห่งชาติคือเป็นคณะกรรมการระดับชาติเลยนะครับว่าเรื่องการส่งเสริม เกษตรอินทรีย์เนี่ย ให้ผมเป็นประธาน แล้วก็เอาอธิบดีกรมสำคัญสำคัญของกระทรวงเกษตรมาเป็นกรรมการแล้วเอาคนใหญ่ที่สุดของกระทรวงเกษตรมาเป็นรองประธานแล้วก็เอาผมซึ่งเรียนมาทางรบทัพจับศึกมาเป็นประธานกรรมการ คณะกรรมการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์แห่งชาติ คุณศิริลักษณ์ก็เลยแนะว่าตอนที่ ASTV กำลังช่วยตัวเองด้วยการเอาสินค้ามาขายหลายๆอย่างให้ผมเนี่ยไปแนะนำคุณสนธิขายปุ๋ยอินทรีย์สินะ ผมก็ไปแนะนำคุณสนธิก็เห็นด้วยแต่เวลาผ่านมาตั้งนานคุณสนธิไม่ยักทำสักทีคงเป็นอย่างนี้ครับเป็นเพราะว่าแกไม่รู้จะทำไงอ่ะแกทำแต่สื่อสื่อสื่อมาเรื่อยๆใช่ไหมส่วนผมนี่มีประสบการณ์ ผมและคณะตั้งบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่งเท่มากเลยชื่อบริษัทเท่าทุนมหาชนจำกัดนะ คือซื้อของมาจากต้นตอยังไงก็ขายเท่าทุนนะ จนกระทั่งวันนี้ทุนยังเหมือนเดิมอยู่เลยไม่เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ไม่ลดลง เป็นบริษัทมหาชนตั้งแต่ธนาคารในประเทศไทยยังไม่มีสักธนาคารหนึ่งที่เป็นบริษัทมหาชนนะเดี๋ยวจะหาไม่แน่ ต่อมาก็คุณศิริลักษณ์คนนามสกุลเดียวกับผมอยู่บ้านเดียวกับผมมาแนะนำว่าแทนที่จะขายสินค้าอื่นๆขายมา10 กว่าปีแล้วขายปุ๋ยอินทรีย์ดีกว่าตราเท่าทุนว่าแล้วเราก็ขายมาได้6 ปีนะครับ คนภาคอีสานเขาเรียก ปุ๋ยยี่ห้อนี้ว่าอะไรนะเขาเรียกตามการ์ตูนซึ่งคุณประยุนจันยาวงศ์ นักเขียนการ์ตูนรางวัลแม็กไซไซท่านเขียนหน้าผมสมัยผมเด็กๆนะครับ แล้วก็ไปแปะไว้ที่ข้างถุง คนอีสานก็เลยบอกปุ๋ยตาเด็กหน่อยตาเด็กน้อย โอ้ยปุ๋ยตาเด็กหน่อยขายดีอย่างเลยครับขายมา6 ปี คุณศิริลักษณ์บอกไปแนะนำคุณสนธิให้ขายปุ๋ยเนี่ยโอ้ยได้กำไรเป็นกอบเป็นกำดีนะ คุณสนธิก็ไม่ทำสักทีจนกระทั่งคุณสนธิ ถูกเขาระดมยิงด้วยลูกกระสุน200 กว่านัดนอนแมบอยู่ที่โรงพยาบาลผมก็คุณศิริลักษณ์ไปเยี่ยมแกก็บอกผมบอกพี่ลองช่วยขายปุ๋ยอินทรีย์ที ผมรู้แล้วตอนนั้นมันใกล้จะจ่ายเงินเดือนแล้วเงินเดือนไม่พอจ่ายนะไม่ใช่อะไรหรอก ไม่พอจ่ายให้ชาวเอทีวี ก็เลยประชุมกันแล้วก็ตั้งมันเป็นคณะกรรมการนะมีแผนกนี้ขึ้นกับบริษัทเท่าแก่แผนกประสานการผลิตและจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ SCV ตราขวัญดินนะแล้วก็ขายมาเรื่อยๆตอนนี้ขอบอกให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่า รีบสั่งซื้อเร็วๆนะ เพราะประเดี๋ยวซื้อมามากๆสั่งกันมากๆผลิตกระทันหันไม่ทันจะเหมือนอย่างคราวที่แล้วปีที่แล้ว รถ10 ล้อรถพ่วงต้องไปจอดอยู่หน้าโรงงานตั้ง 3-4 วันนะครับเพราะไม่มีปุ๋ยทำไม่ทันตอนนี้เริ่มแล้วนะครับเพราะว่าฝนเริ่มลงแล้วคุณสนธิพูดมา 3-4 วันก่อนว่ากำไรประมาณ20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับคือกำไรทั้งหมดเนี่ยเรายกให้ ATV ทั้งหมดเลยทั้งร้อยเลยกำไรร้อยเรายกให้ร้อยเลย แล้ว ATV ก็แบ่งไปช่วยการกุศลอย่างอื่นบ้างนะนี่คือความเป็นมาของปุ๋ยอินทรีย์ ATV ตาขวัญดินอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อวานนี้ตำรวจกับกทมเขานัดกัน <laughs> มาพบเรา เขามีความจำเป็นที่จะต้อง ปฏิบัติตาม เทศบัญญัติของกรุงเทพมหานครนะครับ คือขอให้เรารื้อส้วม48ส้วม ที่อยู่ทางด้านนี้นะครับ โดยถ้าเราไม่รื้อเขาจะมารื้อเอง <laughs> ผมบอกว่าอย่าทำเลยทำอย่างนั้นมันไม่ดีหรอกนะผมบอกทั้งกทมทั้งตำรวจไป ว่าเนี่ยเขามา ชุมนุมเพื่ออะไรเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองไม่ได้ทำเพื่อหมู่คณะไม่ได้มาเฮโลเรียกร้องเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่นี่เขามาทำเพื่อปกป้องแผ่นดินทำหน้าที่แทนข้าราชการทุกคน แล้วคุณยังจะไปแกล้งพวกเราอีกเลยเนี่ย หลายวันมาแล้วตั้งแต่วันที่มาเปิดการจราจรตรงนี้ตั้งแต่วันที่28 กุมภาพันธ์เข้าส้วมเราทั้งนั้นเลยตำรวจเนี่ยเดี๋ยวเรายังไม่เก็บเงินเลย แล้วทำไมใจร้ายอย่างนี้เนาะ ผมก็บอกเขาไปเขาก็ขอเราผมก็ขอเขาบอกขออย่าทำเลยนะ ถ้าเขาทำนี่เรายอมเปล่า โอ้โห เดี๋ยวก็วุ่นวายกันใหญ่ใช่ไหมครับ อะไรกันเนี่ย เรามีความจำเป็นต้องใช้ห้องส้วมใช่หรือเปล่า แล้วเราไปขอร้องกทมขอร้องตำรวจช่วยเราหรือเปล่าให้มาสร้างส้วม เราสร้างด้วยเงินบริจาคเองใช่ไหม ซึ่งมีพี่น้องประชาชนเขาช่วยมา ในโครงการของการช่วยการชุมนุมนะฮะเราก็มาทำแล้วถ้าจะมารื้อก็ใจร้ายเกินไปนะ พี่น้องครับใจเย็นๆนะครับ รื้อได้เราก็สร้างได้ เสร็จแล้วเขาจะทำไงพี่น้องนึกออกไหมครับ เขาเห็นแล้วว่าวันนั้นน่ะเกิดอันตรายต่อคนงานที่จะมารื้อส้วมเพราะพี่น้องโดยเฉพาะยิ่งผู้หญิงนี่ยอมไม่ได้ตรูเข้าไปจะเล่นงานเขาใช่ไหมก็จะเพิดไล่เขาจนกลับเขากลับไปเขารู้แล้วว่ามีภัยเกิดขึ้นต่อไปนี้จะต้องมีตำรวจหน่วยจู่โจม ถือโล่ถือกระบองมายืนป้องกันคนงานรื้อส้วม <laughs> โอ้ยตอนนี้นะครับไปข่าวดังไปทั่วโลกเลย เพราะอะไรเพราะอะไรพี่น้องรู้ไหม เพราะเกิดความไม่มั่นคงแก่คนงานที่จะมารื้อส้วมครับ จึงจำเป็นต้องกรีธากองทัพมา เอาตำรวจถือโล่ถือกระบองมา เข้าแถวมา 4-5 แถวเรียงกันไปตับเลยครับเพื่อปกป้องคุ้มกันคนรื้อส้วม <laughs> เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วยังไงเอาแล้วยังไงครับ นี่เป็นแผนการสลายพวกเราใช่หรือเปล่า รัฐบาลอย่าโกหกรัฐบาลบอกว่าจะไม่สลายโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นคนพูดใช่ไหมครับเมื่อ30 วันมานี้ ไม่สลายอะไรอยู่ดีๆคุณทำไมปล่อยให้รถวิ่งเข้ามา ขั้นหนึ่งแล้วใช่ไหมครับขั้นที่สองไล่พวกเราออกจากสะพานชมัยมรุเชษใช่เปล่า ขั้นที่สามจะมารื้อส้วมเราใช่เปล่า แล้วขั้นที่สี่พรุ่งนี้จะมาแล้วครับพรุ่งนี้จะมาแล้วไม่บอกเวลาแล้วเดี๋ยวพี่น้อง ไปกันเยอะๆเดี๋ยวเขากลัวเขาออกไปนะครับพรุ่งนี้ผมทายถูกเลยว่า จะมาเจรจาให้เราเปิดถนนพิษณุโลกให้รถวิ่งอีกแล้ว เขาขอเรา เราก็จะขอเขาบอกอย่าทำอย่างนั้นเลย <laughs> ถ้าทำมาเป็นไงล่ะก็มีเรื่องเลยสิ ใช่เปล่า เขานึกหรือว่าเรากลัวพระราชบัญญัติความมั่นคงนึกหรือว่าเรากลัว ถ้ากลัวไม่มานั่งอย่างนี้ใช่เปล่า พี่น้องจำได้ไหมครับ2 พฤศจิกาที่เราไปชุมนุมกันที่หน้าสภา เพื่อ บอกกับสมาชิกรัฐสภาอย่าผ่านอย่าให้ความเห็นชอบบันทึกผลการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาที่เรียกว่า JBC นะครับ นะและเมื่อเราทำเป็นผลสำเร็จแล้วเราก็ประกาศบนเวทีใช่ไหมครับหลังคารถนะครับบอกว่า รัฐบาลจะต้องออกมาปกป้องดินแดนตามที่เราเสนอแนะ ถ้าไม่ออกมาปกป้องดินแดน25 มกราเราจะมาที่นี่แล้วเราก็มาจริงๆใช่เปล่า พี่น้องคงจำได้นะครับวันที่2 พฤศจิกาปีที่แล้วที่เราประกาศไปนั้นน่ะเขายังไม่ได้ยกเลิกประกาศภาวะฉุกเฉินใช่เปล่า และพอประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยมันรุนแรงยิ่งกว่าประกาศพระราชบัญญัติความมั่นคงอีกใช่เปล่า ตอนนั้นเรายังไม่กลัวเลยแล้วเรื่องอะไรตอนนี้จะกลัวล่ะ ผู้สื่อข่าวถามผม ผมก็ตอบแทนในนามของพี่น้องประชาชนผู้รักชาติรัก ประเทศนะครับผู้ที่เสียสละมาเพื่อป้องกันประเทศว่า เขาถามว่า ถ้าตำรวจจะมาจับว่าไงอ้าวจับเราก็เสียอิสรภาพเลย แต่เสียอิสรภาพดีกว่าเสียดินแดนใช่เปล่า ตำรวจฟังด้วยนะพวกเราถือหลักว่าเสียอิสรภาพดีกว่าเสียดินแดน พูดซ้ำอีกทีครับพี่น้องครับผมไปสำรวจมาหมดแล้วทุกคุกผมถูกติดตารางมาทุกคุกเลยผมถูกติดคุกมาทุกคุก ปี35ผมถูกติดคุกตำรวจ ถูกติดคุกทหาร นะครับแล้วปีที่ผ่านมาเนี่ย193วันเนี่ย5ถึงตั้งแต่วันที่5 ตุลาเนี่ยผมถูกติดคุกพลเรือนผมถูกติดคุกมาหมดแล้วผมไปสำรวจแล้วคุกมีไม่พอใส่พวกเราครับ อย่างดีก็ทำเอาพวกเรารุ่นหนึ่งไปก่อนใช่ไหมฮะแล้วต่อมาก็รุ่นสองใครสมัครไปรุ่นต่อๆไปบ้างยกมือครับเห็นไหมตำรวจมีคุกใส่ที่ไหน ไม่มีทางหรอกคุณสู้เราไม่ได้คุณแพ้แน่ๆคุณอย่าแหยมเลย พี่น้องครับมั่นใจเลยครับยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงออกมาให้มากๆหมด คนที่เขามากาง กระดาษด่านายกอ่ะเป็นเพราะเรายาวให้เป็นใช่เปล่า แล้วเราเย็นเรื่อยไปใช่เปล่าแล้วเราไขความจริงใช่ไหมเขาถึงรู้ เพราะฉะนั้นผมบอกไว้แล้วพวกเราบอกไว้แล้วเขากับเราเนี่ยอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอกมันต้องไปข้างหนึ่ง เราอยู่นี่เขาก็ต้องไป ไม่ไปได้ไงก็คนตามด่าเช้าสายบ่ายเย็นน่ะ แล้วยิ่งมีเรื่องคนให้คนด่าเยอะๆโอ้ไปปิดการจราจรหน้าบ้านโอ้เอาไง จะรื้อส้วมจะไปปิดการจราจรหน้าบ้านนายกแล้วจะรื้อส้วมแล้วจะเปิดการจราจรเข้ามาในที่ชุมนุมของเราที่สวนพุทธโลกอีกโอ้ยคุณจะมีทำไมมีเรื่องทำเยอะๆนักอะ แล้วคุณรู้หรือเปล่า ที่เขาอยู่หน้าจออีกเยอะแยะเลยเราเพียงแต่บอกว่าอย่าพึ่งเลยครับใจเย็นๆใจเย็นๆตอนนี้เขาชักใจเย็นไม่ได้แล้วคุณระวังให้ดีนะระวังให้ดีนะ พี่น้องครับอย่าเพิ่งออกมาเยอะๆเลยนะครับแค่นี้ก็พอเป็นพอไปแล้วนะครับ พูดถึงเรื่องเกียรติบัตรป้องกันราชอาณาจักรไทยอีกสักครั้งหนึ่ง วันนี้มอบเกียรติบัตรเป็นวันที่4นะครับ เกือบทุกคนเลยได้รับแล้วยกตกหล่นเพียงคนสองคนเท่านั้นนะครับที่เดินไปห้องน้ำห้องส้วมตอนที่เรามอบ วันอาทิตย์นี่ จะเสร็จอีก 5,000 ใบครับ เราก็จะมอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้รับก็แวะเวียนมานะครับมาเจอ วันเวลาที่เรามอบก็ได้รับไปทุกคนนะครับพี่น้องรู้ไหมครับมีอยู่คนหนึ่งประท้วงผมวันนี้ บอกยังไม่ได้รับเลย แจกหน่อยสิมามอบหน่อยสิพี่ใครรู้ไหมฮะสนธิลิ้มทองกุล <laughs> แปลกอย่างไรขอบคุณนะ ขึ้นมาเร็วๆคุณสนธิแกพูดอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะแกเห็นแล้วโอ้โหสวยจังเลยแล้วมีความหมายมากจังเลยในฐานะที่ก็เป็นคนหนึ่งในการป้องกันราชอาณาจักรไทยครับ
ขอบคุณค่ะคุณลุงคะ น้องเก๋ก็เพิ่งได้ไปน้องเก๋พี่แอนได้หลังพี่น้องอีกนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวด้วยน้ำหนักตัวของพี่แอนพี่แอนกำลังย้ายตัวขึ้นมานะคะ แซวบ้างอะไรบ้างนิดหน่อย มาแล้ววะ <laughs> ประกาศค่ะประกาศของหายได้คืนกระเป๋าสีชมพูค่ะ
เปลี่ยนเรื่องคุยเลยนะ
เจ้าของกระเป๋าสีชมพูมารับด้วยนะคะข้างในมียาประจำตัวของคุณเดี๋ยวนะคะเพราะมีใบขับขี่ด้วยเมาหลังเวทีนะเพราะมีใบรับยาแล้วก็บัตรประกันสังคมเดี๋ยวเก๋ขออนุญาตอ่านนะคะชื่อคุณสิริพรเสริมประสาทกุลนะคะคุณสิริพรเสริมประสาทกุลมารับกระเป๋ายากับบัตรประกันบัตรประชาชนแล้วก็บัตรประกันสังคมอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ